ครับ สวัสดีครับกับอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้นะจะมารีวิวตัวอีซูตัวสูงนะฮะโหลดย้ายแหนบ ตัวนี้ กับงบประมาณ 230,000 ต้นๆ หรือประมาณอยู่ประมาณ 240,000 นะ หลายๆคนอาจจะเอ๊ะอะไรวะทำแค่นี้ประมาณ 240,000 แต่มันมีทีเด็ดอยู่นะครับ กับอะไรบ้างเดี๋ยวนะจะพามาเจาะนะครับ ส่วนลำนี้นะก็เป็นรถตัวสูง รถอีซูตัวสูงนะครับ ก็ ของน้าได้โหลดทำการโหลดย้ายแหนบนะ หน้า 2 นิ้วหลัง 4 นิ้ว ส่วนในเรื่องของสเต็ปล้อก็น่าจะเป็นตัว T37 off 0นะฮะ off 0นี่เลยครับ เบรกครับ เบรก Cayenne เบรกบิวนะฮะเบรก Cayenne เบรกบิวเดี๋ยวนะจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังนะฮะเอ๊ะทำไมถึงเป็นเบรกตัวนี้ ซึ่งลำนี้อาจจะพิเศษสุดกว่าใครนะฮะลำนี้ก็คือใส่หน้าหลัง ใส่หน้าใส่หลังเลยนี่ ตัวหลังก็โอ้โหอลังการงานสร้างครับ นี่ครับ ตัวหลังเราก็ใส่นะ คือจะเป็นสเต็ปหน้าหลังเป็นเบรก Cayenne เบรกบิวนะฮะคืออย่างเอ๊ะทำไมน้าถึงเลือกครับ ซึ่งจริงๆรถน้าเองทุกคันน้าก็เลือกใช้อยู่ครับ ซึ่งราคาก็จะไม่สูงมาก นะ ก็คือ แสนต้นๆ ส่วนในลำนี้นะก็ ช่วงล่างนะฮะอาจจะเทพสุดเลย ช่วงล่างทางหน้าน่าจะเป็น Queen Series ปรับ 16 ระดับนี่เลยครับ ตัวท็อปสุด ตัวท็อปสุดเลย ตัวนี้จะปรับได้ 16 ระดับครับ พร้อมสปริงนะฮะ Pro Under นะฮะ ส่วนตัวหลังก็นะก็โหลดย้ายแหนบมาก็เป็นมิกกี้แบ็ก sub tank นี่ครับ sub tank สุดเขตประเทศไทยนี่เลยครับ สุดเขตประเทศไทยแล้วก็ มีเติม นี่เลยครับก็ เป็นตัวปิดท้ายแบนน้าฮะ ปิดท้ายแบนน้านะครับ นี่นะคอนเทนต์ลำนี้ก็จริงๆแล้วก็ขอบคุณทางทีมงานอีซูเมโทรด้วยนะครับ ก็ได้จัดลำนี้มาให้แล้วก็ขอบคุณ FC น้าด้วยนะครับ FC บางเลนด้วยนะครับ คืออาจจะชอบทั้งผัวทั้งเมียอาจจะชอบสไตล์เดียวกันชอบในรถซิ่งเหมือนกัน ส่วนในลำนี้นะฮะคือเน้นนะฮะเน้นช่วงล่างดีล้อดี ยางดี ช่วงล่างดีแล้วก็ เบรกที่ดีนะครับ เบรกดีมากนะครับ ก็คือเป็นหน้าหลังเลยนะเป็นเบรก Cayenne เบรกดิ้ว ซึ่งจริงๆแล้วดีมากเบรกดีมากก็น้าไปทดลองไป test มาแล้วครับ คือดีมากครับอยู่ในงบประมาณแสนกลางนะครับ สุดของคันนี้นะฮะก็คือ ช่วงล่าง โช้คล้อยางเบรกแค่นี้ครับ ก็ ขับขี่ดีแน่นอนนะครับ ก็เป็นสเต็ปบ้านๆใช้งานอาจจะแฝงมาในซิ่งครับ แต่จริงๆแล้วมองไป โดยรวมๆแล้วโดดเด่นแน่นอนครับ สุดเขตประเทศไทยครับ แม่งเต็มดีที่ถึงเลยเนี่ยเต็มหน้าจานมันดูเต็มแน่นอนครับ ครับผม ก็ โดยรวมๆนะครับ ก็ขอบคุณFC น้ามากนะครับ ก็เอารถมาจอดทิ้งไว้น่าจะอยู่ประมาณ7ประมาณ6วันครับ6วันก็เสร็จเรียบร้อย ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะไปมอบรถกันนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมีเด็ดๆนะก็จะมาเล่าสู่กันฟังอีก ขอบคุณมากครับ